สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ชอบบอนนาไทยสายบอนนาไทยคนที่รักต้นไม้ทั้งหลายนะคะ ก็สวัสดีในวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ธันวา เดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์ซึ่งกันดาจริงๆแล้วตั้งใจที่จะเป็นวันหยุดนะ ก็คืออ่ะเดี๋ยววันนี้พักก่อนยังจะไม่ลงคลิปอะไรนะ เพราะกันดาจะลงแบบว่า สองวันสามวันลงลงครั้งหนึ่งนะคะ แต่วันนี้กันดาเพิ่งลงไปเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ก็จะมาลงคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งเพราะอะไรทุกคน กันดาลืมประชาสัมพันธ์เรื่องสำคัญนะคะ นั่นก็คือบอนนาไทย การประกวดบอนนาไทยนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งอ่าก็มีการโพสต์เรื่องการประกวดเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่กันดาก็ลืมมาโปรโมทให้ทุกคนได้รู้กันเนาะ แต่วันนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นและอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเขาประกวดกันวันนี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงถึง อ่าถึงสองทุ่มนะคะ เดี๋ยวกันดาก็จะขึ้นข้อมูลให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีนึงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้อ่ามีกิจกรรมไว้รับชมวันนี้ดูบอนนาไทยเชียร์บอนนาไทยว่าบอนอันไหนที่อาจจะได้ชนะเลิศนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปรับชมข้อมูลการประกวดกันเลยดีกว่านะคะ ไปค่ะ ค่ะทุกคนส่วนอันนี้ก็คือรายละเอียดการประกวดนะคะ งานประกวดออนไลน์บอนนาไทยนะคะ ออนไลน์ครั้งที่หนึ่งนะคะ วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รายละเอียดการเข้าประกวดการแข่งขัน ก็จะเป็นการให้ผู้เข้าประกวดนะคะ ส่งรูปมาใต้โพสต์หนึ่งรูป เต็มใบแล้วก็เป็นรูปที่ชัดๆ อีกสองรูปทั้งต้นแล้วก็เป็นรูปคู่กับเจ้าของต้นไม้นะคะ เพื่อแสดงตัวตนถึงคนที่ครอบครองนะคะ ใต้เม้นท์ของตัวเองนะคะ ในรูปที่ตัวเองส่งมานะคะ จะเป็นแบบลายน้ำหรือว่าจะเป็นแบบใส่ชื่อ Facebook และเบอร์ติดต่อด้วยก็ได้นะคะ เพื่อยืนยันว่าเป็นต้นไม้ของเรานั่นเองค่ะส่วนกรรมการในการตัดสินนะคะ ก็มีทั้งสี่ท่านนะคะ นั่นก็คือท่านที่หนึ่งนะคะ ก็คือพี่โก้ชัยนายงนะคะ ส่วนคนที่สองนะคะ นั่นก็คือพี่นโมนงนุชนะคะ ส่วนคนที่สามก็พี่กิตโกเอ้ยพี่กิตติพงษ์นามเสรีนะคะ พี่แล้วก็พี่ทอยสตอรี่นะคะ ส่วนเกณฑ์ในการพิจารณานะคะ ก็คือหนึ่งก็ลวดลายเฉดสีมิติของสี การกระจายตัวของสี ข้อสองก็คือความสมบูรณ์ของต้นใบก้านลำต้นไหลนะคะ ส่วนสามนะคะ ก็คือต้นที่เข้าประกวดจะต้องมีใบด่างติดกันสามใบขึ้นไปนั่นเองค่ะส่วนข้อห้ามนะคะ ก็คือข้อหนึ่งนะคะ ห้ามแต่งภาพโดยเด็ดขาด ข้อสองรูปไหนไม่มีชื่อ Facebook หรือเบอร์โทรก็ต้องเอ่อโดนตัดสิทธิ์ในทันทีนะคะ ส่วนข้อสามนะคะ ก็ห้ามส่งรูปไปในแชทส่วนตัวของพี่ๆกรรมการการตัดสินนะคะ โดนตัดสิทธิ์ทันทีนะคะ ยกเว้นกรรมการจะทักไปขอรูปเพิ่มเติมด้วยตัวเองนะคะแล้วก็การส่งรูปนะคะ ก็ส่งรูปเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ สิบสอง ธันวาคม เวลา แปดโมงถึง สองทุ่มนะคะ ประกาศผลวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสี่ เวลา หนึ่งทุ่มนะคะ รางวัลนะคะ อันดับที่หนึ่งถึงเจ็ดมีคะแนนสูงสุดก็จะได้ขึ้นชาร์ตบอนนาไทยด่างที่ชนะงานประกวดออนไลน์ครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ โดยมีพี่บี้กิตติพงษ์นามเสรีนะคะ เป็นผู้จัดทำ ส่วนหมายเหตุนะคะ ก็ไม่มีค่าประกวดใดๆ ไม่จำกัดขนาด ไม้ที่เข้าประกวดต้องด่างสามใบขึ้นไปนั่นเองค่ะ ใครมีบอนนาไทยสวยๆ ก็ไปส่งเข้าประกวดกับพี่ๆเขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวกันดาจะอ่า อ่าดูพาไปดูโพสต์ที่เขาประกวดกันวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ ว่าประกวดที่ไหน โพสต์ไหนกลุ่มไหนนะคะ ไปค่ะ และนี่ก็คือกลุ่มที่เป็นโพสต์การประกวดนะคะในวันนี้นะคะ นั่นก็คือกลุ่มของ colocasia ขีด colocasia ไทยแลนด์นะคะ เป็นกลุ่มที่อยู่ใน Facebook นะคะทุกคน พอเราเข้ามาในกลุ่มแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เลื่อนหาเลยค่ะ จะบอกว่าเจอโพสต์แรกเลยนะคะ ของเป็นโพสต์ของพี่ทอยสตอรี่นะคะ นี่ค่ะก็ สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดโมงเปิดงานประกวดบอนนาไทยณบัดนี้นะคะ และนี่ก็คืออ่าภาพส่วนหนึ่งนะคะ ที่กันดาได้เข้าไปเม้นไปตามดูนะคะ ซึ่งกันดาจะบอกว่ากันดาก็ตามตั้งแต่ แปดโมงเช้าแล้วนะทุกคน ตามดูว่าบอนไหนสวยตามเชียร์นะคะ ทุกคนนี่ นี่เลยเดี๋ยวกันดาก็จะเอาภาพส่วนหนึ่งมาให้ทุกคนได้ดูนะ นี่ หลายต้นมาก จะบอกว่าเยอะมากนะคะ ถ้าเกิดใครชอบใครถูกใจ ก็อย่าลืมไปเม้นกดหัวใจกดว้าว เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับพี่ๆที่เขาเข้าประกวดกันด้วยนะคะ นี่เลยซึ่งมันมีเยอะมากๆ กันดาก็พยายามเก็บข้อมูล แล้วก็นำรูปภาพมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ ว่าบอนไทยนั้นมีสวยขนาดไหน แบบไหนที่ส่งเข้าประกวดบ้าง เดี๋ยวกันดาก็จะขึ้นรูปภาพให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันอีกทีนึงนะคะ เพราะว่ารูปภาพมันเยอะมาก ซึ่งกันดาเก็บไม่ทันจริงๆ มันเยอะจริงๆ ขนาดเครื่องกันดาเองยังเด้งไปเด้งมาเลยเนี่ย เพราะเม้นเยอะมากนะคะ ปัจจุบันนี้ ซึ่งณเวลานี้นะคะ ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ ทุกคน ซึ่งเหลือเวลาที่ยังส่งเข้าประกวดได้อีกนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปประกวดกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวกันดาจะต้องรีบไปตัดคลิปให้ทุกคนดูแล้วเนี่ย โอเค นี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปรับชมรูปบอนนาไทยที่กันดาได้เก็บไว้ให้พี่ๆทุกคนได้ดูได้เชียร์กันด้วยนะคะ โอเค ไปค่ะ ค่ะ โอเคสำหรับใครที่รู้ข้อมูลการประกวดแล้ว ถ้าเกิดใครมีบอนนาไทยสวยๆ อยู่ในครอบครองก็สามารถเข้าไปส่งประกวดกับพี่ๆเขาได้นะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะ ถ้าถึงเวลาตอนสองทุ่มนะคะ ก็ยังทันอยู่กันดาบบอกช้าเกินไปหรือเปล่า แต่ก็หวังว่าจะส่งเข้าไปประกวดกันได้ทันนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดใครที่ จะอยู่บ้านเหงาๆว่างๆนะคะ ก็สามารถไปติดตามเชียร์ ไปกดไลค์กดหัวใจชอบอันไหน อันไหนก็ไปเม้นเล่นไปตามดูได้เลยนะคะ ทั้งวันเลยนะวันนี้ โอเค วันนี้ก็กันดาก็ได้นำกิจกรรมดีๆมาบอกพี่ๆเพื่อนทุกคนแล้วนะ ก็ไปรับชมกันนะคะ เป็นเพื่อนกันค่ะ เพราะกันดาก็ตามในกลุ่มวันนี้ทั้งวันเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวกันดาต้องขอตัวไปรีบตัดต่อคลิปนี้ให้เสร็จนะคะ จะได้มาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ